อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเชฟหมีแพนด้า วันนี้จะมาสาธิตวิธีทำแซนด์วิชอร่อยๆให้ทานกัน เริ่มจากขนมปังนะครับ ใช้ขนมปังแบบหนาเป็นโฮลวีต เอามาปิ้งโดยใช้เตาอบแบบนี้ ใส่เข้าไป ใช้เตาอบแบบนี้ข้อดีจะร้อนทั้งล่างทั้งบนแป๊บเดียวสุกครับแป๊บเดียวสุกแล้ว เอามา เราใช้ แฮมครับ ไม่ใช่แฮมธรรมดา เปปเปอร์แฮม ของ TGM เท่านั้น รสชาติจะดีกว่า เวลาเคี้ยวเข้าไปมันจะมีความ หนึบ หยุ่นๆของเนื้อหมูไม่ใช่เคี้ยวแล้วก็ ละลายไปธรรมดาดูครับเป็นเนื้อหมูเป็นเนื้อเป็นเนื้อ มันจะอร่อยกว่า ชีสที่จะใช้ครับนี่ ไม่ใช่เป็นแผ่นๆธรรมดา เชดดาร์ชีสไม่เอาถ้าให้ดีต้องเป็นพาเมซานชีสนะครับกลิ่นมันจะ ถ้าไม่ร้อนมันจะเหม็นมากเลยแต่ถ้าเป็นละลายมันก็จะ หอมอร่อย แต่นี่อยากลองแบบใหม่ไม่รู้มันเรียกอะไรเหมือนกันทิ้งซองไว้แล้วด้วย แต่ กินกับไวน์เมื่อคืนอร่อยมากเลยแบบนี้นะแต่ไม่รู้ว่าทำแซนด์วิชมันจะใช้ได้หรือเปล่ายังไงก็ลองดู เราใส่ลงไป แปะเข้าไป ถ้าเป็นแผ่นมันง่ายครับแต่อย่างนี้เอาลง ช่างมัน เอาละลงไปอย่างเงี้ยครับ แปะลงไปเดี๋ยวไปอบมันก็ละลายมันเอง มันยุ่งยากหน่อยแต่มันก็หอมอร่อยกว่า แปะเข้าไปแปะเข้าไป นี่ ชอบชีสเยอะก็ใส่เข้าไปเยอะๆใส่เข้าไปเยอะๆเลย เข้าไปอบเดี๋ยวมันละลาย อบเข้าไป ใส่แผ่นนี้ไปด้วย ผักที่ใช้นะครับ เมื่อคืนตู้เย็นมัน แรงไปหน่อยเหี่ยว ถ้าธรรมดามันจะสวยแล้วก็เป็นผัก Cos Lettuce ซื้อง่ายๆตามสลัดบาร์ที่ท็อปเนี่ยครับเอาแต่แบบนี้แหละถ้าธรรมดาเราใส่อย่างอื่นมันหนักอันนี้เบาๆถูกมากเลย8 บาทเองคุ้มมากฉลาดป่ะ เอาละเนยละลายแล้วครับ พอมันละลายออกมาอย่างนี้เราก็มาเกลี่ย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 หน่อย พอได้อยู่ แล้วก็วางไอ้แฮมมันเนี่ยเข้าไปเลย วางเข้าไป ชอบเนื้อใส่เข้าไปสัก2 แผ่นเลย อย่างนี้ อีกด้านหนึ่งนี่ ใส่ไอ้น้ำสลัดก็ได้มาจากสลัดบาร์ที่ท็อปนั่นแหละครับชั่งรวมกันนั่นแหละ ถูกไปซื้อกระปุกแพงๆมันก็เปลืองตังค์ อย่างนี้เราใช้ไม่เยอะก็เอามาทา ประกบมันเข้าไป ทาเข้าไป ชอบเยอะทาเยอะชอบน้อยทาน้อย แบบนี้แบบนี้ เรียบร้อย เอาผักนี้มาใส่เข้าไป ไม่อยากโชว์เลยมันเหี่ยว นิดหนึ่งถ้ามันเกินแล้วก็พับเลยครับพับวาง พับวางอย่างนี้อย่างนี้ ใส่พริกไทยดำไปหน่อยด้วยเพิ่มรสชาติ ไม่ต้องซื้อของนอกราคาแพงม้วนศูนย์ก็พอ40 กว่าบาท แผ่นที่ทาก็ประกบ แค่นี้ครับ ถ้ามันเด้งเยอะเราเอาไอ้ไม้จิ้มฟันเนี่ย มาเสียบเข้าไปหน่อย ได้อยู่ เหมือนที่เขาทำตามร้านก็ทำอย่างนี้แหละ หั่นแบ่งครึ่งเลย เป็น2 ชิ้น กินง่าย ถ้าเต็มแผ่นมันก็กัดลำบาก แค่นี้ครับสวยงาม เป็นไงครับแซนด์วิชสูตรเชฟหมีแพนด้า ลองทำกันดูนะครับ